เราจะไม่ให้ใครเข้ามาในไลฟ์เรา เฮ้ยอาเธอหนึ่งสองสามสี่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห
ห้าหก เจ็ด แปด
เอาเว้ย
เก้าสิบถ้ารักภูวินต้องทำสามสิบ
อืม เออ สาม
ยี่เอ้ยสิบเก้า
ยี่สิบ
เอ็ดยี่สิบสาม
เอ็ด
ยี่สิบสองยี่สิบสามสามยี่สิบห้า
เอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองยี่สิบห้า
ยังไม่ถึงสามสิบเลยอะบอล
ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม
ไม่คุยกับมึงละกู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 เกินละ
อย่างแย่
ไหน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 ครับจุง
ครับผม
คุณตรงวันนี้คุณแต่งตัวตรงคอนเซ็ปต์ที่ดอมากเลย
ฮะ
จริง
ใช่ผมแต่งตัวมาแบบจิกจิกออฟเอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อเนี่ย
นี่มันจะน่ารักเกินไป
กูกลัวมากเลยนะบ่อยๆที่ถ้าเปิดอย่างเงี้ยเขาไลฟ์กว่าจะปิว
น่ารักมาก
มาเพื่อน เข้ามาสิอุ้ยปิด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 
อุ้ยอุ้ย
แม้เธอกับฉันจะรู้สึกดีต่อกันขนาดไหน
ต่อกันขนาดไหน ขอทนหายใจเธอนะ baby ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันในคนนี้
ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันนะคนดีนี่เคยโดนว่าด้วยนะประโยคนี้ แต่ที่เคยบอกให้ที่ตอนนั้นเคย
อ๋อ
เขาบอกว่าอะไรวะลูกทุ่งมากปอนโอ้โหเสียใจว่ะ
โอ้โห
โอ
อัน้นี้
เอาก็อุตส่าห์อุตส่าห์แบบอยากให้เป็นน้ำจิ้มไง
ย้อนกลับไปเลย
มาบอกว่าเป็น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 ลูกทุ่งมาก
ไม่ได้นะ
คือบีฟบีฟเป็นฮิปฮอปแต่แฟนคลับคิดว่าเป็นลูกทุ่งโอ้โห
อุตส่าห์แบบขออะไรนะ
มึงร้องเป็นลูกทุ่งได้ปะ
ขอถอดรหัส
เออ
ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยขอขอในตอนนั้น
กูขอโทษเพื่อน
อะไรนะอะไรนะมันท่าไหน
ได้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 ขอโทรหัสใจกันนะเบเบ้ไม่ต้องกลัวอะไร
เรื่องเบเบ้
กลัวอะไรไว้ใจกันนะคนเด้
ไว้ใจ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอะไร อะไรวะ
ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันนะคนดี
แค่มีแค่พี่
เฮ้ยวันนี้มีหมวกเมื่อกี้โอ้โหภาษามีหมวกเมื่อกี้
กับน้องอะไร อะไรอะ
อุ้ย
เอาตอนว่าวันนี้ดีใจครับเราได้ปล่อยเพลงสักทีนะครับผมเป็น
เชื่อเราใคร
ซิงเกิลสองครับ
อุ้ย
ใช่
เฮ้ย
Take it take it off
Take it take it off take it ก็คืออยากจะมอบสิ่งที่เธอจะชอบเนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปิดกันมองเห็นนะเราโดนปิดกันมองเห็นนะ
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกัน ผมเคยโดนแล้วนะ
เออเศร้าอ่ะ
โดนยาวเลยนะ
รบกวนนะครับ TikTok อย่าปิดกันนะครับ
ครับผมก็ฝาก Take it off นะครับผมขอ คือตอนแรกอะเราก็อยากให้มันถึงหนึ่งล้านวิวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
เฮ้ยตอนนี้แสนหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจแต่ว่าขอสักห้าแสนก็ได้วันหนึ่งอะ
แสน เอ
ถ้าเกิดแบบล้านหนึ่งกลัวว่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊กไง
อ่า
ถ้าร้านถ้าร้านถ้าร้านหนึ่งไลฟ์สดกินโรตีให้ดูป่ะ
ไม่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราเคยบนไว้อันนั้นไม่ได้แล้ว
เอาไม่ได้แล้วเหรอ
อ๋ออันนั้นยิ่งใหญ่กว่า
ใช่โรตีไม่ได้แล้วใช่
อ๋อยิ่งใหญ่กว่าใช่ไหม
เอาเป็นว่าขอแบบถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะฝากนะมัน Take it off หนึ่งล้านวิวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับ
โอ้
นี
แต่ว่าแต่ว่า
ย
่
แต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะผมขอห้าแสนวิวก็ได้
เออ คือก็เอาที่ทุกคนแบบ
ใช่ใช่
เอาทุกคนเอาทุกคนไหวแล้วกันนะผมใช่หรือว่าแบบรู้สึกว่าถูกใจเพลงก็ส่งต่อให้เพื่อนๆฟังได้ครับผม
ไหวเออ ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
ดี หรือว่าใครที่อยากทำ Dance Challenge นะครับเดี๋ยวก็ใกล้ๆนี้ก็จะน่าจะมีนะ
ใช่ครับผม Dance Challenge ที่ทุกคนทำได้ตอนนี้มีอยู่ในอ่า X ของผมนะผมเป็นท่อนสเบรกแดนตรงนี้ก็
อ่าใช่
อยากให้ทุกคนได้ลองเต้นกันครับเต้นง่ายๆครับใช่
เต้นง่ายๆผมว่าเต้นง่ายๆทุกคนได้อยู่แล้ว
ง่าย
ครับ
ครับผม
ๆใช่ผมเชื่อว่าแม่ๆทุกคนมีความสามารถแล้วก็ มีศักยภาพที่สามารถเต้นเพลงพวกเราได้นะครับ
เอาจริงผมเป็นแบบไม่ค่อยอยากมีหมัมมี่อ่ะที่ผมบอกแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเต้นเบรกแดนอ่ะได้ผมยอมให้เป็นหมัมมี่เลย
ครับ
เอ
เออ
ถ้าเกิดถ้าเกิดใครใครถ้าเกิดใครอยากเป็นหมัมมี่ผม
อเอาสิ
โตแล้ว
เต้นเบรกแดนให้ดูเลย
เขาโตแล้วเขามีการต่อรองตรงนี้
เออไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ปังปอนปังปอนคุงปังปอนคุง
บอลคุ้งเลย
อะ
โห
ชอบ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 
Hello
Hello
it's me แล้วก็เราเป็นเฮ้ยเนี่ยเขาเขาอยากเขาถามเห็นว่าเขาถามว่า
Hello เขาถามเร็วเลย
เราจะตั้งชื่อแฟนแฟนแฟนคลับว่าอะไรอ่ะ
เออ
อ่าถ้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 าอิงจากความหมายชั่วโมงเราใช่ไหมก็คือ Jasper Jasper
Jasper มันก็คือชื่อวงชื่อพวกเรา
อืม
ชื่อวงเรา
Jasper เดี๋ยวเราแนะนำตัวตอนนี้เราต้องมีแล้วนะเพราะว่า เราเราเสร็จทุกวงก็มีหมดเลยอะ
เออเนาะ
เราควรที่จะมีแบบคำแนะนำตัวไหมหรือว่าไง
ที่ ที่ทวน
อืมเดี๋ยวค่อยคิดกันแล้วนะ
ใช่ว่าน่าจะหรือว่าให้แฟนคลับเขาไปคุยเองนะว่าแบบ
แฟนคลับอยากได้แบบเป็นชื่อชื่อด้อมอะไรลองลอง
อืม
ชื่อด้อม
เสนอมาครับ
ชื่อด้อมยังไม่มีแต่ตอนเนี้ยมีแฟนชานแล้วนะ
เอ้ยเอ้ย
มีมีมีแล้วเฮ้ยมีแล้วจริงเหรอ
เฮ้ยชื่อชื่อชื่ออะไรวะเจ้า
มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว
ใครอันนี้คือเขาคนเราเป็นคน
อะไรนะ
อา
ทำมา
แฟนคลับเป็นคนทำให้
เช่
แล้วแฟนคลับทำให้เราเหรอ
ใช่
เนี่ย
อะไรนะ
น้ำตาจะไหลเคยถ้าเคยบอกสารภาพว่าเคยอาบน้ำอ่ะ
ทุกคนคือความฝันของผมเลยนะ
แล้วก็แล้วก็นั่งท่องในใจสมมติคือเคยเปิดเพลงแบบทั้ง Sadistic หรือว่าแบบ
อืม
Take It Off เนี่ยก่อนหน้าที่ Take It Off จะปล่อยผมก็เป็นเป็นท่อนโซโล่ใช่ป่ะผมก็อยากฟังไว้ผมก็เลยลองคิดในใจตื้อตื้อตื้อจุ๊ไม่ไม่ได้อ่ะมันเป็นยังไงนะ
กูว่าน่าจะน่าจะเป็นอาเช่นธนบุญ
พี่จุงจำได้ไหม พงศาพัก
นาราวิทย์เหรอ
นาราวิทย์เจ
J A S P E R มีไหมเนี่ย
เอ้ยขอขอลองหน่อยอาเช่นธนบุญ
พงศพัฒน์
พงศาพัก
นาราวิทย์แจสเปอร์
นาราวิทย์จุ
แจสเปอร์
เฮ้ยอยากดูเลยอยากดู
ไม่ใช่ผีแจสเปอร์ไม่ใช่ผี
เลย
จริงเหรอนี่มีจริงเหรอ
ไม่ใช่
ผมผมเห็นผ่านๆว่าแบบมีคนทำแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็แบบผมว่าต้องขอบคุณทุกคนนะที่แบบวันนี้ได้เป็นแบบ
ใช่ครับผม
ได้เป็นชื่อวงแล้วตรงนั้นมันเหมือนได้ได้สานฝันจริงๆนะพูดตรงๆนะ
อืม
เพราะว่าคือก็อยากจะบอกว่าอ่ะก็พูดตรงๆว่าพวกเราสี่คนอ่ะ คิวยากมากครับอันนี้นี่คือเรื่องจริงแหละหมายถึงแบบในการที่จะมารวมตัวกันแต่ว่าเราก็อยากจะทำให้มันแบบให้มันสำเร็จอ่าเราก็อยากจะแบบสร้างอีกผลงานหนึ่งขึ้นมาให้ทุกคนได้ติดตามแล้วกัน
อืม ใช่ใช่ใช่เป็นอีกแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่องทางหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
เป็นพวกเราในอีกมุมหนึ่งที่ปกติทุกคนแบบทุกคนจะไม่ได้เห็นกัน
ใช่ ใช
แต่หรือ่ว่าจะได้เห็นปีละกี่ครั้งอะ
อันนั้นไหนซันต้าเปิดสิเช่นอุธนบูรณ์ซันต้าพงศ
อุทนบูลเซนตาพงศ
โยโย
ใช่ปะเนี่ยน้องชาย
ไม่น่าใช่แล้วอันเนี้ย
พี่ว่ามันไม่น่ามันมันไม่ค่อย
ไออันที่ผมเห็นน่ะหายไปละ ไม่ใช่อันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้ทุกคนไปเตรียมกันมาแล้วกันแล้ววันที่สิบผมขอลองฟังหน่อยอ่าเราขอเราขอแบบถ้าทุกคนรักพวกเราสี่คนอ่ะ
ไม่เป็นไร นี่ อ่า
อันนี้แอบบังแอบนะบังคับ เอาเดียวบังคับมาได้
ไม่คือจริงๆเราเราคาดหวังกันเราก็อยากได้ยินไงเออ
แต่ก็อยากได้ยิน
คือเต้นเหนื่อยมาเนี่ยโหแฟนชานมาอุ้ยฮึบ
แต่ว่า พูดอาจารย์มายิงโซนโซโล่อย่างเงี้ยเดี๋ยวปลด in-ear ข้างหนึ่งเลยฟังเสียงฟันฉันฟันแฟนมันจะเป็น
เออ กูไม่ใส่ in-ear แล้ว
ด
เออ
อ่ะ
ี
คืออะไรครับเอาว่าก็ก็มีความสุขมากๆจริงๆเพราะว่า แบบ ก็ก็นั่นแหละ
เด็ก
ลองฟัง
เด็กชายปังปอนคง
จ้า
เออ
โอ้ย
มีความสุขมากนะครับทุกคน
เฮ้ยไปแล้วเหรอไปดิ
ยังไม่ไป
ยังเมาส์มอยสนุกอยู่เลยดู คนดูเท่าไหร่เนี่ย
คนดู
คนดู
อุ้ยเยอะจัง
อุ้ย อุ้ยเยอะ
อุ้ยโอ้โห ตายละ
เขินเลยครับ
เราเราพูดพร้อมกัน
เมื่อกี้เราก็พูดแบบนี้ว่าคนดูแบบสามสี่พันนะคนดูเยอะ
อืม
พูดพูดพร้อมกัน อุ้ยเยอะจัง
อะไรอ่ะ อุ้ยเยอะจังจุงแบตมึงจะหมดอ่ะพี่พี่โจขอ in-ear ขอไม่ใช่ขอขอ
ขอ in-ear
power bank หน่อย
อิน
ขอ power bank หน่อยเดี๋ยว
ขอ in-ear หน่อยครับ
เอาไปจุงอาเชน
อุ้ยขอบคุณครับ
จู ชี ธนบูม
ครับผมก็ตอนนี้แบบตื่นเต้นมากผมรู้ว่าผม spoil ไปเยอะอยู่อ่ะ ผมว่าผมก็ผิด
จริง
อืม
เองนะครับแต่ว่าก็ผม
คือเอาจริงไหม
อยากให้มันเป็นน้ำจิ้มที่มันแบบ
ถ้า ถ้าไม่มีใครห้ามมึงอ่ะกูน่าหมู <laughs> มึงน่าจะ spoil ทั้งเพลงอ่ะ กูว่านอกจากท่าเต้นแล้วน่าจะมีเนื้อออกมาทั้งหมดอะทั้ง verse อ่ะจริงๆทั้ง verse มันออกมาหมดแล้วนะเว้ย
มันออกมา
ก็ออกมาค่อนข้างเยอะอาจุงเสียบชาร์จก่อนไหม
อ่ะ
มันออกมาในเวอร์ชันที่ทุกคนเอ่อ
ไม่เป็นไร อืม
อาจจะไม่ได้สังเกตกันนะครับ
พี่พี่อ่าอันนี้มี Type C ไหมครับท่านผู้ชมทาง
ที่มี ที่มี Type C กันไหมครับ
อ่ามี Type C ไหมฮะ
อุ้ย เป็นเจ้าหญิง
อุ้ยอุ้ยเจ้าหญิง
ขอโทษรหัสใจนะเดี๋ยวเบ๊ไปไหนเรามาร้องเรามาเรามาร้องท่อนแรปที่คนเขาชอบกัน
เฮ้ยทำไม อ๋อ สามสอง
ขอโทษรหัสใจนะ baby
ก็เธอหายใจกันนะ baby ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันนะคนเดียวภายในใจเล็กใหญ่เดี๋ยวก็โอเค
ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันนะคนเนี้ย ใหญ่แต่ก็โอเค Let me take care of you now and always
I know ผมขอท้า
ขอท้าให้แฟนคลับไปแล้วป่ะ
ผมไม่ผมขอท้าให้ดังณัฐชัยร้องแรปเพลงนี้
เฮ
เออผมขอ้ส่ง challenge นี้ให้ดังณัฐชัยครับ เอ
ยัง
อเนี่ย
เออผมขอส่งของ challenge ให้ด้วยครับ
อ่ะ
ผมขอ challenge พี่เพิร์ดให้เต้นให้เต้นเพลงนี้ด้วยครับ
เออ โอ้ย
เฮ้ย
เต้นถ้าพี่เต้นโซโล่เพลงนี้ได้นี่ดีเลยครับ
จะมีมีอะไรให้ไหม
เออ มีคำว่าเก่งครับ เก่งมากครับ
โอเค โอเค
นี
ผมไม่มี่ อะไรนั่นแหละครับผมมีแต่ว่า สู้ตายครับตอนนี้
อืม
สุดท้ายครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
เพลง Take It Off นะครับ
โอเค
ชอบกันไหมอาถามเนี่ยถามเราเราเราดูว่าชอบชอบไหมลองลองลองแบบ
ชอบ
อืม
เราลองถาม
ผม
ชอบชอบไหมครับ
ชอบครับ
ถ้าเกิดเราเปิดเพลง Take It Off นี่เขาจะได้ยินไหม
ดีแต่ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์กูน่าจะปลิวเพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์
ถูกเฮ้ยลิขสิทธิ์เป็นของเรา
มัน เออมันเปิดเพลงไม่ได้
ก็เป็นของเราแต่ก็ปลิวได้ เฮ้ยมันปลิวได้จริงๆเว้ย
เสียใจมาก
อืมเออ
อ่ะตอนนี้อันดับตอนนี้แบบเขาเทรนอยู่ปะ
อ่ะเดี๋ยวลองกดดูให้
เฮ้ย อันนี้มันเห็นหน้าผมพอดีผมไปอยู่ <laughs> ผมไปอยู่ข้างพี่ปอนดีกว่า
เออ
น่าจะเห็นผม
โอ้ยหายไปแล้ว
ไม่คือคือคนอยู่ซ้ายต้าคนอยู่ซ้ายสุดน่าจะใหญ่สุดเว้ย เห็นปะ
อ่า
เห็นไหมตอนนี้เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้น้องใหญ่ตอนนี้น้องใหญ่ใช่ปะ
อืม
เอ้ยเมื่อกี้น้องใหญ่ใช่ปะตอนนี้พี่พี่ใหญ่ละตอนเนี้ย
ผมหน้าเล็กละ
อืมหายไปไหนไม่รู้ว่าเทรน
อืม
เทรนหายไปแล้ว ไม่เป็นไรแต่วันนี้แต่วันนี้เราเห็นว่าประมาณประมาณสี่แสนแล้วมั้งแล้วก็
ครบครบเท่าไหร่แล้ว หรอ
ใช่
แล้วก็อันดับหนึ่งแล้ววันนี้ใช่ก็ตื่นเต้นมากๆ
อ่ะครับถ้า ถ้าถ้าครบห้าแสนเดี๋ยวผมปล่อยคลิป
จิบไหน
คลิปอะไรไม่รู้แต่ผมจะปล่อยคลิป มีคนอยากให้ผม
เฮ้ยนี่ไงเพลงสองแสนกว่าวิวแล้ว
เฮ้ยเหรอ
อุ้ยจริงเหรอ
ก็ขอห้าแสนแล้วกันครับอ่ะเราไม่ขอเลยเราขอห้าแสนนะ
จริง ห้าแสนพวกผมก็ชื่นใจแล้วครับ
ใช่ห้า
แต่ถ้าเป็นไปได้นะ
จริง
ก็ล้านหนึ่งนะครับ อืม เที่ยงคืนนี้อยากเห็นสักแบบสักสี่แสนแล้วแหละเอ้ย ก็นั่นแหละครับเขินยัง
แต่ถ้าชื่นใจบอกทุกคนมาเต้นเพลงเราเออ
เต้นท่อนเบรกแดนครับผมบาลามันมีมัมมีทำแดนก็ได้
เขาบอกว่า
กูก็อุตส่าห์เสียบพอเอามึงถือพอแม่งอยู่ใช่ไหมนึกว่ามึงแบบไม่ได้ถือพอแม่ง
ถือถือถือ กูปวดมือมากแล้วเนี่ย
อืมปังมาก
เฮ้ยปังมาก
ปังมาก ปังมาก
เรามา
อืม
นิ่งๆกันไหมสักพักไม่ต้องพูดอะไร
อ่านคอมเมนต์กันนะนั้น ทำไม่บังน้องชายอ่านบุ๊ก
เฮ้ยเอาเลย เอาเลยพี่ชาย
อะไรเนี่ย
เปิด
อะไรเนี่ย
ใจ
อุ้ยอ่านไม่ออก คนดูโคตรเยอะเอาดี
เท่าไหร่แล้วอะ
หมื่นแปดเลย
เขินอ่ะ
เสร็จผม
อุ้ย มีโบด้วย
อืม ครับเออแต่ว่าวันที่สิบวันเนี้ยก็เป็นงานแรกของพวกเราแหละใช่เป็นงานแรกที่ผมได้โชว์
ในวง
ในวงครับผมก็แน่นอนว่าก็จะควรจะได้เห็นแบบ Take It Off กับตาแหละ
อืม
ก็ถ้าเกิดอยากดูกันนะครับผมก็มากันเยอะๆนะวันที่สิบ
ใช่ครับ
สร้างกำลังใจให้พวกเราเนี่ยพวกเราก็จะตื่นเต้นกันน่าดูนะครับ จริง
เอาจริงแค่แค่ตอนซ้อมเปิดเพลงก็ตื่นเต้นเลยนะ
เออ จุงอาเชนฮัลโหล
ฮัลโหล
เดี๋ยวพูดถึงการโชว์นี่
อืม
เราตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้โชว์เลย
จริงตื่นเต้นทุกครั้งขนาดไอ้วันที่เราไลฟ์ของ Grab เมื่อวันก่อน
อืม
ก่อนโชว์ยังตื่นเต้นเลยเอาจริง
สุด
คือมันเหมือนแบบมันเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยได้ทำมาเลยตื่นเต้นแหละ
ๆใช่แล้วเราอยากทำให้มันออกมาดีด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
ใช่ คือคือเราเจอไม่ได้ค่อยได้เจอกันด้วยแหละมันแบบนานๆทีเจอกัน
มันก็จะ
อืม
ตื่นเต้น
นั่นแหละยังไงก็มาเจออยากให้มาเจอกันเยอะๆนะผมวันวันที่สิบ
ใช่ใช่
ขอห้างแตก
เอ้
เฮ้ยไม่รู้ผมพูดอะไรไปเรื่อยบ้าไปแล้ว
ย <laughs> ไอ้ปอนกูเขิน
คนก็อาจจะกลับบ้านกันก็ได้ไม่เป็นไรถ้าใครอยากกลับบ้านก็กลับบ้านได้นะครับผมแต่ถ้าใครคิดถึงพวกเราก็มาหาพวกเราครับ
ไม่ ใช่วันนั้นวันนั้นเขาบอกว่ามีเล่นน้ำด้วยอ่าใครใครอยากเล่น
อุ้ย อย่าบอกนะว่าเราจะ โชว์ลีนอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเราจะ take it off แบบโดนสาดน้ำเหมือนเนี้ย
อืม ตึงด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 ึงต่อตึงตึงต่อตึงตึงดึงดึงดึงต่อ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 ตึงตึงดึงดึงดึงต่อตึงตึง
ดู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  ดู วันนี้ไม่มีพี่อู๋นะครับเพราะว่าพี่อู๋เขาได้ติดถ่ายซีรีส์นะครับ
พี่อูนี่ติดถ่ายซีรีส์ครับผมได้ก็ไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือพี่อูดูไลฟ์อยู่ไหมครับถ้าดูไลฟ์อยู่ก็กดเข้ามาจอยได้นะ
เออ
ลองถามก่อน
ไม่เขาเขาถ่ายซีรีส์อยู่
ลองถ่ายซีรีส์อยู่
เปิดมาชีวิตเห็นแผลใจ
ขอโทษรหัสใจหน่อยเด้อเบ๊
ไม่ต้องกลัวอะไรไว้ใจกันนะคนนี้ภายในใจเล็กใหญ่โอเค
ไรไว้ใจกันนะคนนี้ ภายในใจเล็กใหญ่เธอก็โอเค Take care of you now and always
Care of you now always เป็นไงโอ้ จริงกูไม่เคยแรปเลยเว้ยเพื่อน เพลงนี้เพลงแรก
อืม อืม
ล่าสุดอะไรวะก็น็อกน็อกกับที่กูเคยกับมุนขึ้นกับเขา
โอ้โหเป็นปีแล้ว
เป็นบีอะอะไรนะ
มีคำถามที่ฉันเก็บไว้ด้วยสายตา
ไว้
นี่ตึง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 
ตึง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 เฮ้ยระหว่างนี้เราสอนเขาเต้นไหม เอาไหม
สอนเต้นเหรอครับ
เออสอนไหม
มาจุงสอนเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะเป็นจะเป็นหน้ามาให้มา
พี่จุงสอนเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวผมจะเป็นเป็นเป็นแฟนคลับให้พี่จุงสอนครับ
ก็ติดแอร์นะจุง
โอ้โหสอนเบรกได้เลยเหรอ โอเค
สองแสนกว่าวิวแล้วอะตอนนี้
นี่นะครับทุกคน ท่าแรกนะครับ ท่าอะไรวะเอาไปก่อน นี่นะครับเราจะจับชายเสื้ออย่างนี้นะครับ
ครับ
Take it yes
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูว่า
เดี๋ยวไลฟ์ฟิวเดี๋ยวไลฟ์
กูว่าถ้ากูสอนกูไลฟ์ปิวต้ามานี่มาตรงกลาง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนั่งเต้นอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมนั่งเต้น
ได้เร็วต้ามาตรงกลาง
ครับ
สอนเขาหน่อย
มาเร็ว
เพราะว่าถ้าพี่ถ้าพี่สอนพี่ว่าไลฟ์พี่น่าจะปิว
โอ้ย
ครับ ผมต้องยืนด้วยไหม
ครับผม อ่ะ
ต้องยืนด้วยไหม
ถ้าไม่ขี้เกียจ
สอนโซโล่ไปเลย
อ่ะ
ทุกคนครับ
โอเคครับ
เอาจริงๆมันก็ไม่ไม่ไม่ยากมากนะครับผม
โอเค
ก็ถ้าทุกคนอยากเต้นฮุกนะครับก็
เริ่มจากเท้าก่อน
เริ่มจากเท้าก่อน
เราเรียก
อ่ะ
เอาเอาฮุกเนาะพี่
ใช่
คุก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 
เอาฮุกอะ
เราเรียกว่า gliding ครับ
gliding ครับ
ไม่ใช่สไลด์นะครับทุกคน
ไม่ใช่สไลด์นะครับมันคือการ
ดังอ่ะ
gliding นะครับก็คือ
อ่ะจุงอ่ะไหนหลีก
อ่ะ
เป็นเป็นขาขวาก่อนนะครับ
เท้าให้น้องเขาเอง
เราจะใช้การ gliding ออกมา และด้วยความที่อ่ะเราก็ต้องมีมือนะเราก็จับปึ๊บจับ
แบบ
ใช่ครับ
yeah เรา
อ่ายังไงต่อ
take it take it off yes แล้ว
ออ ฟ
take it off
อา
เราสไลด์ก่ลับ
Oh my god
นี่เราเราจะเบาๆนะครับ
เบาๆ
ไม่จำเป็นต้องซ่อน
จะเป็นต้องซ่อนไม่จำเป็นซ่อน
เป็นต้องซ่อนนี่
เป็นเป็นเป็น fast slow เป็น fast slow อ่ะเป็น fast slow
ผมเขินเหมือนกันนะ
เฮ้ยเสืออะไรแล้วนี่ก็ดูอยู่นี่ไงโอ้ย
นี่เรา
อ่า
แล้วเราก็จะจับเสื้ออีกรอบนะครับพร้อมกับก้าวซ้ายนะครับ take it take it off
take it off
แล้วก็
take it
พร้อมกับเราจะทำอันนี้นะครับ
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าฟิลล่าไหมครับ
ฟิลล่าฟิลล่า
ฟิลล่าใช่ไหม
ฟิล
ฟิลล่า
ครับ
ล่าครับ
อ่ะพร้อมกับทำอันนี้นะครับฟิลล่าก็คือคือ take it off พร้อมกับยกมือขึ้นมา take it take
ปะปะบูบูม
แล้วก็กระโดดครับ
กระโดดครับลงครับ
take it take it off พร้อมกับเสียง
อ่า
เสียงแก๊กครับก็คือ
snake snake มันจะเป็นเสียงแก๊กมันจะเรียกว่าเรา snake ไปด้านขวา
เราจะ snake ครับเอาหัวไปก่อน
บูม
เออเป็น
นี่ครับ
แล้ว
คาวบอย
นี่เขาเลยให้หมวกคาวบอยมาให้น้องใส่
ก็จะตัวไปนะ เอ อ เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ่ะ เสร็จแล้วจะจบแล้วจะ
สอนไงครับสอนไงเนี่ย
แล้ว
จบแล้วจะจบแล้ว
โอเคพอเรา snake ใช่ไหมครับปุ๊บเสร็จ
ปุ๊บ
นี่ครับทุกคนอ่าก้าว
เราก็จะก้าวซ้ายครับ
เออ
ซ้ายเราจะเบา
ก้าวซ้ายแล้วเราจะย่อลงนิดนึงนะครับ
แล้ว
ครับ
เลี้ยวซ้าย
ปุ๊บแล้วก็
อ่า
ปัดขึ้น
ปัด
ปัด
ขวา
ขึ้น
ขึ้นครับผม
โอเค
เตะขึ้น
เตะขึ้น
มา
ปุ๊บ
ปุ๊บอ่า
แล้วเสร็จแล้ว
เวียงเวียงกับ
ปุ๊บแล้วเราจะเบี่ยงกลับ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค
เราจะเบี่ยงอีกรอบนะครับปุ๊บเอ
เออ
อแล้วเราก็เบี่ยงกลับตื้อดื้ออันนี้จะยากหน่อยนะครับจะเร็วหน่อยนะครับผมก็คือเรา
เราจะ
ขาจะเป็นไงขาเป็นไง
จะทำ เราจะทำขาอ่ะผมทำเร็วๆให้ดูก่อน
มันจะแบบดืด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 มันจะเป็นเสียง
อุ้ย
มันจะเป็นดื้อๆก็คือ
เสียง ดืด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 
ใช้ส้นเท้าปลายเท้านะครับก่อน แล้วค่อยตามด้วยส้นเท้า
มามีไม่ไม่น่าจะเห็นไปดูใกล้ๆเลยนี่ที่มามี
นี่ครับ
ครับผม
เราต้องเราต้องใช้ส้น
ครับ
ปลายเท้านี้นะครับ
ครับผม
สามสองหนึ่ง
ดื้อดื้อ
เออ
ดื้อดื้อ
อ่า
อ่ามันง่ายๆ
อ่าแต่เราจะ
มันเจอแมงสาบเจอแมงสาบสามสองหนึ่ง
ครับช้าๆไปนะ
เขาเรียกเขาเรียก
เอ
เออเจอแมงสาบเจอแมงสาบแล้วแล้ว
อเหมือนจะไม่สับจะไม่สับ เออ
เออนี่แหละนี่แหละ
แต่ว่าแต่ว่าสิ่งนี้มันคือแค่ให้เราเห็นว่าเราต้องทำเท้าให้ตรงกับจังหวะของเพลงแต่รายละเอียดจริงๆเป็นไงน้องชาย
ใช่ครับผม ดื้อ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 
เออ
ดื้อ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 
อ่ะฮะ
เออ
เราต้องตะแคงขวาวะ
เออ มันจริงๆมันต้องเตะปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตะเอ้ยผมลืมเอาเตะ ดื้อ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 
เออ
เออเราเราจังหวะสุดท้ายเราต้องหันขวาครับผม
เราต้องหันขวาครับ
คือเจอแมลงสาบอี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 แล้วก็หัน
ดื้อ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 
อ่า
หนีเออ
ใช่
เออ
แมงสาบอยู่นี่
เออ
ดื้อดื้อดื้อทางนี้
อันนี้เออไม่ชอบไม่ชอบแมงสาบปัดไปโอเค
เออไม่ชอบแมงสาบหันหนีครับผมแล้วเสร็จแล้วเราจะเดินหนีแมงสาบนะครับผมด้วยการนี่
แล้ว
นี่
ค่อยๆเดินหนีแมงสาบครับผม
เออ
พร้อมกับถอดเสื้อเพื่อที่จะเอาไปตบแมงสาบครับผม ครับนี่ปุ๊บพอถอดเสื้อมาเสร็จ
เสร็จปุ๊บ
ปุ๊บแมงสาบอยู่หน้าเราย่ำไปครับเหยียบ
เสื้อ
ย่ำมีแมงสาบ
แมงสาบครับ
แมงสาบอยู่นี่แล้วปุ๊บ
เราบี้บี้บี้
มา
เออ
ต้องบี้ด้วยนะครับ
มาแล้วอุ้ยมาจากวิ่งมาจากวิ่งมาวิ่งวิ่งมาจากวิ่งมาปุ๊บยกมาปุ๊
บีอุ้ยหนีหนีหนีไปอีก
เ
บยกยก
หนีนี่อันนี้ได้
ออ
ยกยก
แล้วได้แล้ว
ได้แล้วแค่นี้นะ
ได้ได้เอา ดีแล้ว
แล้วเราเอากลับครับผม
เอาเอากลับเอากลับดีกว่า
กลับเพื่อมันดูเช็คว่ามันตายยัง
ยังไม่ตายเราเหยียบอีกรอบครับอันนี้เป็นท่าต่อไปนะ
เออ
เดี๋ยวนะเราเราไปไปแล้ว
ใช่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 
เรา เราสอนท่าเต้นอยู่อ่ะพอเหยียบตายเสร็จแล้วครับ
ใช่ ไอ
แล้วก็เราเราเรา
พร้อมกับมือด้วยนี่
เออเราเราเอาเสื้อกลับมาแล้วเพราะเรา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 เสื้อกลับมาสั่งแล้วอ่ะ
ก็คือเป็นการเอาเสื้อกลับมานั่นเองครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะ
เสร็จ
เอาเสื้อเสื้อตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ตัวเดียวกันครับเราลองกลับมาใส่เพราะว่ามีตัวเดียว
โอเค
ตึมตึมเสร็จปัดปัดเพราะว่ามีกลิ่นเหม็น
ดึงโอเค ต่อ ไม่
เขาไม่เปล่า เราต้องเราต้องปัดไล่กลิ่นเดี๋ยว บูม
บูม
บูมพร้อมกับยืนขึ้น
โอ้ ใจไม่ดีใจไม่ดี
ใจไม่ดี
ใจไม่ดียังไงต่อจับหัวใจ
ใจใจไม่ดีเลย
โอ้ยใจ
โอเคโอเคตายแล้ว
เออ
ใจไม่ดีโล่งโล่งก็ปล่อยโอเค
เย้
ปล่อยโล่งใช่ไหม
ใช่ปล่อย โอเคโอเคตายแล้ว
ใจไม่ดีโล่งโล่งก็ปล่อยโอเค
เย้
ปล่อยโล่งใช่ไหม
ใช่ปล่อยโล่งปล่อย โอเคโอเคตายแล้ว
ใจไม่ดีโล่งโล่งก็ปล่อยโอเค
เย้
ปล่อยโล่งใช่ไหม
ใช่ปล่อยโล่งปล่อย โอเคโอเคตายแล้ว
ใจไม่ดีโล่งโล่งก็ปล่อยโอเค
เย้
ปล่อยโล่งใช่ไหม
ใช่ปล่อยโล่งปล่อย
ปล่อยโล่ง
โอเคโอเคตายแล้ว
ใจไม่ดีโล่งโล่งก็ปล่อยโอเค
เย้
ปล่อยโล่งใช่ไหม
ใช่ปล่อยโล่งปล่อย โอเคโอเคตายแล้ว
ใจไม่ดีโล่งโล่งก็ปล่อยโอเค
เย้
ปล่อยโล่งใช่ไหม
ใช่ปล่อยโล่งปล่อย
ปล่อย